เราก็บอกเราไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่อง Boeing 747 ก่อน ครับ
ค่ะ
เราก็บิน
อืม
เราไม่รู้ว่า 747 เป็นยังไงแต่เราขอวิเคราะห์ง่ายๆว่ามันเป็นแท่งยาวๆเป็น
ค่ะ
cylinder การจะหา volume ต้องใช้สูตรอะไรผมจำไม่ได้ ขอใช้ ท่านทราบไหมว่าอะไรถ้าท่านตอบไม่ได้ผมตอบไม่ได้ ผมสามารถที่จะหาข้อมูลโดยการเข้ามือถือได้
อา
เขาก็อย่างน้อยฝรั่งเขาก็รู้แล้วว่าไอ้เด็กคนนี้มันถ้าให้โจทย์อะไรไปมันยังคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็น
อา
ผมก็บอกว่าเอาหาโจทย์อย่างนี้ที่เหลือนี่น่าจะสักประมาณ 80%ของ volume ทั้งหมดคำนวณได้แล้วได้ตัวเลขมาหนึ่งก้อนกลมๆด้วยสูตรหา cylinder นั้น
ค่ะ
ส่วนลูกบอลเป็นวงกลม หา volume ของวงกลมต้องอย่างนี้
ครับ
สูตรอย่างนี้ผมจำได้แค่อะไร pi r square นั้นมัน area นี่หว่าไม่ใช่ทำยังไงน่าจำไม่ได้ เขาก็บอกเขาก็จำไม่ได้อ๋อถ้าจำไม่ได้ตรงนี้มันเรื่องคอขาดบาดตายไหมไม่คอขาดบาดตายเพราะว่าผมสามารถรู้ว่าผมจะไปหาข้อมูลให้คุณมาที่ไหน พอเสร็จแล้วก็เอาหารกันจะถูกอาจจะบวกลบสัก10%ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่เด็กรุ่นใหม่ที่เจ้านายหรือว่าเขาต้องการจากคนรุ่นใหม่ว่าสามารถที่จะคิดแล้วก็วิเคราะห์แล้วสามารถที่จะ
เป็น step ได้
แล้วคิดเป็น step step ได้ไอ้ตัวเลขที่ต้องตอบมาได้ว่าได้200,000ลูก 223,550 ลูกเขาไม่ต้องการจะรู้
ค่ะ
เขาแค่อยากจะรู้ว่าอันนี้ได้ไหม
วิธีคิดใช่ไหมครับ
อา
เมื่อคุณสามารถมีวิธีคิดอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ว่าคุณสามารถที่จะสื่อสารได้พลาดครั้งที่ 3 แล้วยังเหลืออีก 47 ครั้งอันที่
ค่ะ 2
2 ก็คือ communication skill ไหม ผมก็สื่อสารให้เขาฟังว่า step ที่ 1 หา volume ของ cylinder หา volume ของลูกปิงปอง แล้วก็เอามาหารกัน ถ้ามันผิด
ครับ
เขาสามารถที่จะชี้ในฐานะที่เจ้านายที่ดีเนี่ยเขาสามารถที่จะบอกผมว่าผมผิดตรงไหนไม่ผิดตรงไหน ถูกว่าวะ เขาบอกเขาไม่ต้องการคำตอบเลยนะ เพราะว่าคำตอบเขาไม่มั่นใจว่าที่คุณคิดอะมันถูกหรือเปล่า
ครับ
แต่เขาต้องการจะให้ผมสามารถที่จะสื่อสาร
ครับ
step 1 step 2 step 3 step 4ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้พออ๋อเขาเห็นแล้วอ๋อเด็กคนนี้เขาคิดอย่างนี้นะ เด็กอายุ 21เขาคิดอย่างนี้1 2 3 4เอ้ยข้อ 3 ดูเหมือนไม่น่าจะใช่นะ คุณไปเช็คมาดูอีกทีดิมันอาจจะผิดก็ได้ ครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าโอเค
ค่ะ
เราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้ระหว่างผู้ใหญ่กับเด็ก
อืม
เพราะเด็กคิดได้ analyze ได้ แล้วก็ communicate ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกโอเค ฉันยินดีรับคุณ เพราะฉันสามารถที่จะแสดงออกวิเคราะห์ได้แล้วก็สื่อสารได้ วิเคราะห์ได้แล้วก็สื่อสารได้
ค่ะ
ถ้าเกิดถามแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณวิเคราะห์ไม่ได้มันก็จบเงียบไม่ทำอะไรไม่ได้ ไม่กล้าถามกลับ
ครับ
อืม
ว่าผมไม่รู้ว่าสูตรนี้คืออะไร แต่ผมรู้นะว่าผมจะไปหาสูตรตรงนี้จากที่ไหน ซึ่งก็เหมือนกันกับทุกคำถามที่เขาถามเขาบอกเขาจะไปลงทุนเวียดนามเราก็บอกว่าปัจจัยในการลงทุนส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าจะมีข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5ถูกต้องไหมเขาก็บอกเห็นด้วย4ข้อข้อที่
ค่ะ
5 ไม่เห็นด้วย
อ๋อ
ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็รู้แล้วว่าในหัวผมคิดอะไรอยู่
ค่ะ
แล้วก็สื่อสารมาแล้วก็บอกว่าโอเค ข้อที่ 1 ผมคิดว่า ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างนี้
อา
ข้อที่ 2ข้อดีข้อเสียเป็นอย่างนี้ เพราะอะไร ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็สามารถที่จะทำงานได้เพราะว่าอย่าลืมว่าคนรุ่นผู้ใหญ่เนี่ยที่เป็นเจ้านายเราเนี่ยเขามีประสบการณ์
ค่ะ อา
แต่เขาไม่มีเวลามานั่งคิด เราไม่มีประสบการณ์แต่เรามีเวลาเยอะที่จะมานั่งที่เคยเจอก็คือว่า ก็ต้องเข้าใจว่าเขามี โอกาสในการเลือกงานเยอะเด็กเก่งๆมีบริษัทใหม่ๆมาเป็นตัวเลือกให้เขาเลือกได้เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้น แน่นอนก็เป็นหน้าที่ของบริษัทที่จะให้ เสนอวิธีการทำงานใหม่ๆแต่ในขณะเดียวกันผมก็ต้องการเด็กที่มี passion ในงานที่เขาทำหรือว่ามีเป้าหมายชีวิตในสิ่งที่เขาทำเด็กๆผมก็อาจจะเคยเป็นอย่างน้องๆมานั่งฟังคนอื่นพูด มันไม่มีใครตัดสินใจแทนตัวเราเองได้หรอกมันจำเป็นที่จะต้อง ค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเอง สำหรับผมแล้วพอตอนปริญญาตรีกลับมาเนี่ยก็เดินทางไปทุกมหาลัยที่สมัครผมสมัครไป6ที่มั้ง ของไทยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็คือมีจุฬาธรรมศาสตร์มหิดล ซึ่งแต่ละอันเนี่ยอย่างจุฬาอย่างจากธรรมศาสตร์นี่มีอยู่
เลือกจากที่เราอยากเรียนใช่ไหมคะ
3-4 คณะเนาะมีวิศวะ แล้วทุกคนอภิปรายช่วยกันอภิปรายแล้วก็ดูซิว่า ทดสอบว่าไอ้ทฤษฎีเก่าๆที่เขียนมาเมื่อ40ปีที่แล้วเนี่ยมันยังสามารถใช้ไปในอีก40ปีข้างหน้าได้หรือไม่อย่างเงี้ยมันคือความเห็นที่ต่างกันคือเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์101เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
ตอนที่เรียนอีกแบบนึงกับเรียนอีกแบบนึงเนี่ยมันวิธีการเรียนการสอนมันต่างกันไม่ได้เป็นที่อาจารย์มากไม่ได้เป็นที่หนังสือเรียนมากแต่ว่ามันคือการอภิปรายในห้องเรียนมันคือการมีส่วนร่วมของนักเรียนที่ต้องยอมรับว่าที่เมืองนอกที่
อ่า
MIT มันเข้มข้นกว่า
ค่ะงั้น
เข้มข้นกันมาให้เต็มที่แต่พอถึงเวลาแล้วเราต้องหัดปล่อยวางให้เป็นถึงแม้ว่าทุกมันเป็นไปไม่ได้เลยที่นักรบไม่เคยตกม้า
ครับ
น่า
อ่า
ทุกคนต้องโห
ค่ะ
ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมันเรื่องของเรื่องคือว่ามันต้องไม่
ครับ
หมดกำลังใจแล้วก็ไปต่อถ้าเกิดเราคิดไกลๆแล้วเนี่ย สมมติเราคิดแล้วว่าเราไกลๆแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่